วันนี้ช่อง Time Goes by tatee นะครับ เราจะพามาเดินดูบรรยากาศงานนวราตรีที่ถนนสีลมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สาทรนะครับ เราจะพาเดินไป ดูที่ถนนสีลม
คือเขาปิดถนนเลยนะเนี่ย
ใช่
แล้วก็รถเยอะมาก
ลำบากตอนเราขึ้นเลย
ในงานนวราตรีเนี่ยเป็นประเพณีของคนอินเดียเขานะครับ
เราจะเดินถนนไหน
ซึ่ง
เราจะเดินสาทรหรือว่าจะเดิน
เดินนี้ดีกว่า
สุรศักดิ์
<coughs>
ถนนสุรศักดิ์
เดินเข้าทางถนนสุรศักดิ์
เดินฝั่งนี้มาแล้วเดี๋ยวกลับฝั่งนี้ คนเยอะมาก เพื่อก็รอกระเป๋านะ
อาจารย์นักดนตรีบ้านมงคล เป็นอาตสัญญาว่าหน้ากาศวันนี้ เรามีสู่บ้านแก่วันบ้านทองสวนตะวันจะได้เปิดออก ที่ปริยดาเจ้าทุกระดับ ทุกวิมานในอมร จะได้รับรู้ เสด็จมาณสถานที่อันเป็นสิริมงคลแห่งนี้
เขามีสโมกด้วย เริ่มจับดีว่า ก่อน เป็นประวัติคือเป็นพระแม่ทุรคา ที่มาปราบมารชนะ9 วัน 9 คืนถึงได้เป็นงานนวราตรี ในคืนนี้ จัดเฉลิมฉลองในคืนวันที่9
อ๋อไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ โทรศัพท์ก็มันทำไม่ได้แบตมันหมด
โมรยาโมรยา โมรยาโมรยาโมรยาสิทธิวินายกโมรยาโมรยาโมรยา มหากณปติโมรยาโมรยาโมรยาวิฆเนศวรโมรยาโมรยาโมรยากิริจาตมโมรยาโมรยาโมรยาวรวินายกโมรยาโมรยาโมรยาบัลลาเรศวรโมรยาโมรยาโมรยาอัตวินายกโมรยาโมรยาโมรยาอัตวินายกโมรยา
โอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้ทุกคนจะได้ตะคัน สตาฟสามารถแจกตะคันได้เลยนะครับผมทุกคนจะได้ตะคันคนละหนึ่งอันนะครับตะคันสีแดงนะครับผม ใครยังไม่ได้ให้ยกมือนะครับผม
เดี๋ยวเราจะอารตีไฟพร้อมกันนะคะ
ในขณะนี้ทุกท่านอยู่ที่
เดี๋ยวเราจะแจกตะคันให้ส่งต่อไปด้านหลังเราเตรียมไว้กี่อันนะลูก
300 อันนะฮะ
300 อันเพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนจะได้ที่อยู่บริเวณซุ้มและตั้งใจ นะคะใครที่อยากได้บทขอขมากรรมให้ทักไปที่เพจธเนศวรนภาดลแล้วเราจะส่งกลับให้ทุกท่านได้ขอขมากรรม ในทุกๆครั้งที่ไหว้และบูชาองค์เทพนะคะ
ใครที่ยังไม่ได้ตะคันนะครับยกมือไว้นะครับ
ค่ะอันนี้เป็นพิธี
ข้างในคนยิ่งเยอะใหญ่เลย
อารตีไฟสุดท้ายและเราจะ พบกับพิธี การแสดงเปิดซุ้มอย่างยิ่งใหญ่ทั้งหมด9ชุดด้วยกันวันนี้
ใครยังไม่ได้ตะคันนะฮะแต่ขอตัวเดี๋ยว
ส่งหน่อยครับ
รบกวน
สตาฟส่งหน่อยครับ
ทุกท่านช่วยกันส่งไปด้านหลังก่อนนะครับผมเดี๋ยวรบกวนทุกท่านส่งไปด้านหลังก่อนนะครับ
ได้
ส่งได้เลยนะครับ
แน่นอนส่งไหนสตาฟชุดแดงเสื้อแดง
วันนี้ โค้ชหยอกนะฮะ
เสื้อแดงครอบครัวของเราเสื้อแดงส่งไปให้ข้างหลังก่อน มีไหมคะ
ให้ทุกท่านเลยนะฮะที่อยู่ด้านหลังนะฮะ
วันนี้แจกให้ฟรีทุกท่านเพื่อจะได้อารตีไฟด้วยกันนะครับโดยโค้ชยำและคเนศวรนภาดลนะครับ
สตาฟส่งตะคันด้านหลังเลยนะครับตอนนี้ด้านหลังยังไม่ได้เยอะเลยนะครับผม ใครได้แล้วมั้งครับ
ไม่ต้องเข้าไปไหมอ่ะ
ขอดูตัวอย่างนะครับ อันนี้คือตะคันที่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการอารตีทุกท่านพร้อมกันนะครับผม เราจะอารตีไฟพร้อมกันนะครับผม เดี๋ยวรบกวนสตาฟส่งตะคันไปด้านหลังหน่อยนะครับผม
ระวังรถ ถนนยังไม่ได้ปิดนะครับระวังรถ ถนนยังไม่ได้ปิดนะครับถนนปิด 3 ทุ่มนะครับ
มีไหมครับสตาฟจ๋า
ตะคันอยู่ตรงไหนหมดนะฮะรบกวนส่งไปหน่อยนะครับผม
ยกมือไว้นะครับยกมือไว้ใครยังไม่ได้ตะคันยกมือไว้นะครับวันนี้เรามีถึง300ชิ้นนะครับ ด้านหลังด้านหลัง เดี๋ยวสตาฟเรามองนะครับใครที่ยกมือแล้วส่งต่อเลยนะครับ ตะคันค่ะ นะเชิญครับ เราจะได้ตะคันคนละ1ชิ้นนะครับเพื่อทำพิธีอารตีไฟต่อไปด้วยกัน
คือเขาบอกกันมาปิด3 ทุ่มอะไร
นะครับระวังรถด้วย
ระวังนะตี
ถวาย ขอความเป็นเทวดาแม่ธรณีศรีสัตย์ โลกเทพเสียคาถาอาคาใจ เราจะเป็นสโลกนาถราชไกล ยิ่งแรงไทยไทยหมู่เดียวเกี่ยวว่า จงสีเยี่ยมที่ของคำที่เราจับถึงสบายตกไปในทุกตาที่มีใจที่ใครในเขตอาแม่ตกหนักเด็กเด็กโลกา และขอโภคทรัพย์ ที่ลูกมีอยู่ในวันนี้ นิจังกาลัง ปิยังโหตุ เอวตาตุ นิปัจจยัง มหากมัง พระเดเตเช ชัยยสุ ชัยมังคลัง สิทธิกิจจัง สุจานุกิจ ทุกวันนี้ข้าพเจ้า ได้ภาคเพียรภารกิจ เพื่อเป็นการเลี้ยงชีพ ขอพระองค์
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปทางรถไฟฟ้าสุรศักดิ์นะครับลองดู
ถนนสาทร เราจะเดินไปตามถนนสาทร
แต่เราก็ออกมาถ่ายให้ดู บรรยากาศเท่านั้นเราคงเดินไม่ได้ทั่วหรอกเนาะ
ใช่ฮะ
เพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็กลิ่นควันธูป
คนเยอะมาก
รุนแรงมาก คือ คนอินเดียน้อยกว่าคนไทยฮะ คนไทยเทศกาลอะไรเราไม่เคยพลาด จัดเต็ม เจอแต่นกยูง ในพระพิฆเนศ
ถ่ายใกล้ๆ
เดี๋ยวทางลูกศิษย์ ศูนย์การอภิรักษ์ธนบุตรนะครับจะเตรียมธูปไว้ให้ท่านบูชาองค์เทพองค์เทวีนะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านมาผ่านไปนะครับสนใจจะจุดธูปบูชาองค์เทพคุณเทวีนะครับ สามารถรับธูปนะครับ จาก ลูกศิษย์นะครับ วัดแขก
วันนี้แล้วจะได้มาน้ำเล่ามาที่นี่
เออ เดี๋ยวเราเดินขึ้นนี่แล้วลงฝั่งนู้นเลยก็ได้
บอกว่ารีบกลับมานะฉันอยากกลับแล้วฉันไม่อยากอยู่
ขึ้นอย่างนี้ใช่ป่ะ
เติมแต่ความหวานตลอดเวลา
เราว่าเราจะเดินกลับกันแล้วเนาะ
เดินดูไหมล่ะ ได้เพื่อนสแกนได้นะ
เพราะว่าโรงเรียนส่วนใหญ่
วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ
เรามาเดินให้เห็นเก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เรา คิดว่าคงจะกลับ กันแค่นี้ครับ